สวัสดีครับ มาในรูปแบบใหม่ของเพชรภูวดินทร์วันนี้ผมจะมา เล่าประสบการณ์ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการทำงานในประเทศเกาหลีและสถานการณ์ตอนนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อกับช่อง Diamond Channel วันนี้ ผมมาถ่ายทำนอกสถานที่ ถ่ายทำที่ โรงงานที่ผมทำงานนะครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ลบเก้าองศา ฟังไม่ผิดหรอกครับลบเก้าองศา วันนี้ผมก็อยากมาเล่าประสบการณ์ณตอนนี้เดือนนี้ ให้ทุกคน ได้ฟังนะครับว่า ตอนนี้สถานการณ์ในประเทศเกาหลีนั้น ทางรัฐบาลได้ ทำการ ที่ว่ามีนโยบายขับไล่ผีน้อย ออกจากประเทศ เพราะว่า รัฐบาลได้ใช้เงิน ไปกับ โควิด สองพันสิบเก้า เป็นจำนวนมากและ ใช้จ่ายไปกับ สถานการณ์อื่นๆด้วย แล้วเขาก็เลยมีมาตรการ บอกว่าให้ ขับไล่ผีน้อยออกเพื่อ จะเอาคนที่มีวีซ่าเข้ามา เพื่อมาให้เสียภาษีจะได้มีเงิน ไปเก็บไว้ในคลังสิ คลัง ของรัฐบาลเกาหลีเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยอยากแนะนำทุกคนว่า ถ้าใครคิดที่จะเข้ามาทำงานช่วงนี้นะครับช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา อย่าเพิ่งเข้ามานะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ทุกคน สอบมาดีกว่านะครับถึงแม้คุณจะเสียภาษี แต่ว่า คุณก็จะได้ ท่องเที่ยว ในประเทศเกาหลีด้วยเพราะว่า ประเทศเกาหลี ก็น่าจะเป็นประเทศต้นๆในเอเชียนะครับที่ หลายประเทศอยากมาเที่ยวนะครับที่คนที่อยากมาเที่ยวจริงๆจังๆ ตอนนี้สถานการณ์โควิดในเกาหลี มันก็ยังมีอยู่นะครับทุกคนเออไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับมันก็ยังมีอยู่แล้วก็สายพันธุ์ใหม่ก็ ระบาด ขึ้นมาอีกระลอกหนึ่ง นะครับทุกคน ตอนนี้บรรยากาศหนาวมากช่วงพักเบรกผมก็เลยมาทำคลิป เพื่อจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ทุกเขตพื้นที่นะครับตอนนี้ตม.ดุมาก ดุมากกว่าไอ้ ไอ้สุนัขพันธุ์ร็อตไวเลอร์ดุมากๆเคยเห็นงานจับไก่ไหม เขาจะเอารถบัสไปใส่คนแบบนั้นแหละ วิ่งไล่จับกันทุกวันมีข่าวออกมาทุกวันเต็มหน้า TikTok เต็มหน้า Facebook เลยครับทุกคน ผมก็เลยอยากแนะนำทุกคนว่า อ่าคนที่คิดที่จะมานะครับ ตอนนี้นี่ ตมที่สนามบินก็ผ่านยาก แล้วก็เข้ามาน่ะ ไม่รู้นะว่า เอ่อ เรา จะโดนจับวันไหน เพราะว่าเขารู้แหละ ว่าเรา มาแอบทำงานน่ะ ไม่มีหรอกคนที่มาแบบ อ่ายังไงล่ะ มาเที่ยวจริงๆน่ะอ่ะร้อยคนน่ะ ผมให้สามคนน่ะ ที่มาเที่ยวจริงๆนะ มีเคสหนึ่งนะ ที่เขาลง ติ๊กต็อก กันนะ ผมเห็น คือขนาดมาเยี่ยมแม่ แม่ทำงานที่โรงแรม วันนั้นตมก็เข้า เพิ่งมา เพิ่งมาได้กี่วัน สามสี่วันเหรอ ก็โดนจับกลับพ่อแม่ ติดแบล็คลิสต์ไปเลยนะทุกคน เออ มีตังก็เข้าไม่ได้นะ เขาคิดว่ามาทำงานนะ เขาไม่ได้คิดว่ามาเที่ยวนะ สถานการณ์ตอนนี้นะ คือตามธนาคาร ตามซุปเปอร์มาร์เก็ต หรือตามพวกเซเว่น ซี ยู ที่ในประเทศเกาหลีนะ ห้ามเด็ดขาดเลย สายเที่ยวนี่ก็ โอ้ ตอนนี้ ต้องหยุดนะ สายเที่ยวนะ เพราะว่า อ่า ตมลงผับดังนะ ผับที่ถูกกฎหมาย ผับคนไทยแท้ๆนะ ตมได้ลงนะครับ ปีนี้ ก็เลย โอ้โห เข้มข้นกันมากเลยทุกวันนี้ แบบว่า ขนาด ผับดังๆนะ ที่ อ่า เพิ่งเอาวงลามานูนมาเล่นน่ะ โอ้โห ขนาดตมยังลงเลย ดูไม่ดุ คิดดูน่ะ ตั้งแต่เขาเปิดมาน่ะ สี่ห้า ปียังไม่เคยลงมาลงปีนี้น่ะ เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เขาเอาจริง เขาอยากผลักดันออก ออกเลยล่ะ ออกจากประเทศ เขาก็เลย อ่า แบบ ให้อภิสิทธิ์ แก่ตำรวจด้วย เออ ให้อภิสิทธิ์แก่ตำรวจเลย ให้ตำรวจสามารถตรวจ พาสปอร์ต ตรวจใบกามาได้เลย เพราะรัฐบาลชุดเก่าน่ะ คือตำรวจเขาไม่จับนะ ตำรวจน่ะ รัฐบาลชุดเก่า เพราะว่า เพราะว่าผมเคยถามคนเกาหลี แต่ก่อน แต่ก่อนน่ะ ผมทำงานสวน ผมก็เลยถามเฒ่าแก่ เฒ่าแก่บอกว่า ตำรวจเขาไม่จับ แต่ว่าตมเขาจะจับ แต่ทุกวันนี้ เขาจับได้หมด เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เข้ามา แต่ผมไม่รู้นะว่ารัฐบาลชุดนี้เข้ามาแล้วเป็นยังไง เพราะว่าคนเกาหลีตอนนี้ประท้วงกันเยอะมาก คือ คือมีการเสียผลประโยชน์กันแน่นอนอ่ะทุกคน อืม ถ้าใครเข้ามาได้นะ โอ้โห มันสุดยอดเลยงานนะทุกคน งานเยอะ เงินเยอะ โอ้โคตรเยอะอะ งานมากกว่าคนนะทุกคนตอนนี้นะ แต่ก่อนนะคนไทยไม่ได้รักกันแบบนี้ แต่ก่อนนะขายงาน แบบ หลอกหลอกขายงานก็มีหลอกพาเราไปนู่นไปนี่ไปทิ้งเราก็นะ ก็คนไทยเนาะ แต่ทุกวันนี้น่ะคนไทยก็เริ่มรักกันแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ งานฟรีทั้งนั้นโอ้โหไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆแต่ยังติดอยู่อย่างหนึ่งยังมีเจ้าที่ถ้าคนไทยไม่มีเจ้าที่นี่นะ ก็สุดยอดนะเออ เจ้าที่นี่ถ้าทุกคนคงจะบางคนอาจจะไม่รู้เนาะเราทำงานก่อนอะเป็นเด็กเก๋าอะ เก๋าขึ้นมาน่ะเออ ก็ไม่เป็นไรเรื่องนั้นไม่เป็นไรเพราะถ้าเรามาทำงานถ้าเราไม่ใส่ใจสักอย่าง มันก็ไม่มีปัญหาหรอกเรื่องแบบนั้น แต่ว่าผมก็อยากแนะนำอ่ะ แนะนำเหมือนเดิมเนาะว่า ไม่อยากให้มาหรอกผิดกฎหมายน่ะ มันไม่สนุกหรอกทุกคนผิดกฎหมายน่ะ เอออยากไป ที่ไหนก็ไปไม่ได้ไหม อืมเราก็ต้องหลบๆซ่อนๆอยู่เนาะ แต่พูดถึงน่ะ ถ้าแต่งตัวดีๆน่ะ รู้ภาษานิดหน่อยเราก็ไปได้ถ้าไปคนเดียวไม่ต้องไป หลายคนน่ะ ไม่ให้เขาจับสังเกตเราได้นะทุกคน ช่วงพักเบรกครับกินมาม่า เพราะว่า โรงงานผมเขาให้เบรกตอนเช้ายี่สิบนาที ตอนบ่ายสามสิบนาที อันนี้ผมมาทำงานรายวันนะครับผมไม่ได้เป็นพนักงานประจำ ตอนนี้อุณหภูมิลบเก้าองศานะครับเพราะว่า แต่มันเหมือนก็หนาวแต่ตอนเช้าๆเนาะเพราะว่า สภาพอากาศถ้าติดลบก็มันจะมีแดดอยู่ แสงแดดแสงนี่ก็มามันก็ได้อุ่นๆอยู่เนาะ มันก็ได้ความอบอุ่นอยู่ เวลาทำงานเราก็ หาถังสีเล็กๆน่ะ มา มาทำเป็นเตาไฟ พอไม้ที่นี่เยอะก็ ก็จุดไฟเอา ถ้าไม่มีไฟก็ทำไม่ได้อะมือแข็งอะ สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากเตือนทุกคนนะครับว่า ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอ่ะ ผมอยากให้ทุกคนสอบมา อย่ามาแบบผิดกฎหมาย อยากให้ทุกคนมาแบบถูกกฎหมายมาลองประสบการณ์ใหม่ๆได้มาเที่ยวมาเรียนรู้วัฒนธรรม ของเกาหลีคุณจะได้เพื่อน จากเกาหลีกลับไปคุณจะได้ภาษากลับไป คุณจะได้อะไรมากมายการพัฒนาการอะไรประเทศของเขาเนี่ยกลับไปถ้าเปรียบเทียบกับประเทศเราเนี่ยมันมันคนละชั้นกันน่ะ นรกกับสวรรค์น่ะทุกคน ผมอยากให้ทุกคนคิดแบบนี้นะ อย่าคิดว่ามันมายากมันมาอะไร ถ้าทุกคนคิดแบบนี้ทุกคนไปเสียเงินให้นายหน้า แล้วคุณไม่ผ่านอ่ะ คุณก็เป็นหนี้เฉยๆ อันนี้เราเสียเงินให้กรมแรงงานอย่างน้อยเราก็ต้องรอ ถ้าไม่ได้มาจริงก็ต้องรอสองปีน่ะ เรายังมีความหวังนะ แต่นี้เราอยู่ดีๆมาเสียตังค์ภายในคืนเดียวบินเช้ากลับเที่ยงแบบนี้นะ ผมคิดว่ามันไม่โอเคนะครับทุกคน แล้วก็รัฐบาลชุดนี้เข้ามาเนี่ยพ่อดุมาก ดุมากๆเลยล่ะ ต้องระวังกันทุกฝีก้าวเลยล่ะทุกคน เออ จะออกไปไหนอะไรยังไงนี่ โห เมืองใหญ่ๆโดนกันระนาวเลย ผมเห็นใน TikTok อ่า สำหรับคลิปนี้ก็เวลาพักเบรกผมใกล้จะหมดแล้วผมขออนุญาตกินมาม่าก่อน ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน แล้วคลิปหน้าผมจะมาทำอะไร หรือจะมากินอะไรให้ดู หรือจะมาเอาความรู้อะไรมาเล่าให้ฟัง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ กดติดตามไว้ แล้วจะได้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ